สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มาชมต้นไม้งามๆกันค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าเทพนิมิตค่ะ เป็นตระกูลเศรษฐีวินสันนะคะ เป็นไม้ในตระกูลเศรษฐีวินสัน ก็ลายด่างกระจายสวยดีค่ะ ออกเป็นสีขาวนะคะ ขาวจุดๆเขียวแบบนี้นะคะ ต้นใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ต้นนี้ ต้นนี้ค่ะ ถือว่าสูงประ สูงอยู่นะคะ สูงประมาณเกือบเท่าเอวแม่ค้าค่ะ ต้นนี้ สูงใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ต้นนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ เทพนิมิตนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้าน ชื่อดีชื่อมงคลนะคะ ตระกูลเศรษฐีวินสันค่ะ สวยงามนะคะ สวยงาม สามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นโชคเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้น ออกเป็นด่าง ด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลือง ใบล่างสุดเป็น เป็นใบนี้ค่ะ อันนี้เป็นตำหนิรอยไหม้นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นใบรองยอด รองยอดแล้วก็ใบยอดมาใหม่สวยค่ะ ช่วงที่ร้อนมากๆ ร้อนสุดๆตะกี้ ใบน้องเบิร์นไหม้หมดเลย ขนาดเป็นสีเขียวนะคะ ขนาดเป็นไม้เขียวแบบนี้น้องยังไหม้ได้ขนาดนี้ <laughs> ไหม้แบบว่าสุดๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เราเปิดไม่แพงค่ะ เปิดไม่แพงไม้ในกระถางสิบนิ้วค่ะ ฟอร์มก็ไปปั้นเอาใหม่นะคะ ใบนี้สมบูรณ์ ใบนี้สมบูรณ์ แล้วก็ใบนี้สมบูรณ์มากนะคะ รอใบใหม่มา ใบใหม่มาฝั่งทางนี้ก็จะได้ ได้ ก็จะได้ฟอร์มแล้วค่ะ ก็สวยค่ะ ต้นนี้อยู่ที่ราคา ห้าร้อย บาทรวมส่งค่ะ โชคเก้าชั้น ห้าร้อย บาทรวมส่ง ป๊าด เสียงเจียวจ้าวเชียว คุยแข่ง คุยแข่งกับแม่ค้า หนวกหูมากนะคะ <laughs> หนวกหูแบบว่า หนวกหูแบบเสียงธรรมชาติ ไม่ใช่หนวกหูแบบว่า เสียงดังเหมือนแบบเพลงดังๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่ะ หนวกหูแบบเสียงธรรมชาติก็อีกอารมณ์หนึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่เครียดไม่ซีเรียสอะไรก็ ก็ดีค่ะ ถือว่าเป็นการหนวกหูที่ดี อันนี้จะเป็นพวงทองค่ะ พวงทอง ฟอร์มใหญ่แล้วนะคะ ฟอร์มใหญ่มากๆเลยค่ะ พวงทองต้นนี้ ใหญ่มากนะคะ ก็ยังขายเป็นราคาเดิมอยู่นะคะ สองร้อยห้าสิบ รวมส่ง เพราะว่า ตอนนี้รู้สึกว่าไปรษณีย์ปรับราคาขึ้นมาเยอะมากนะคะสำหรับค่าส่ง เรายังเป็นราคาเดิมอยู่ ไม่รู้จะเหลือได้กำไรเหลือบ้างหรือเปล่าเนาะ เลี้ยงมานานแล้ว แล้วก็ต้นใหญ่มาก ฟอร์มใหญ่มากเลยนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น จะเป็นเอ่อส้มจี๊ดด่างค่ะ ส้มจี๊ดด่างนะคะ ก็กระถางสิบนิ้วค่ะ แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ สิบนิ้วแข็งแรงสมบูรณ์มาก ลูกเยอะลูกดกค่ะ มีร้อนแดดร้อนก็ลูกก็จะร่วงจะโรยบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า น้องยังแข็งแรงค่ะ ไม้แข็งแรงสมบูรณ์ดีมากนะคะ ต้นนี้อยู่ที่ราคา สามร้อย บาทรวมส่งค่ะ ส้มจี๊ดด่างนะคะ สามร้อย บาทรวมส่งค่ะ อันนี้ค่ะ เก๋มากเลยใส่ใส่กระถางไว้โชว์ โป๊ยเซียนค่ะ โป๊ยเซียนถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ แล้วก็ เป็นไม้มงคลที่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 เอ่อ มีมานานแล้วนะคะสำหรับคนไทยเราก็นิยม แต่ตอนหลังมาปรับมาเป็นโป๊ยเซียนไร้หนามนะคะต้นนี้เป็นโป๊ยเซียนไร้หนาม แต่ก่อนน่ะจะเป็นโป๊ยเซียนเยอะดอกสีหลายสีแล้วก็ดอกใหญ่ๆสวยๆนะคะ อันนี้ก็พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆต้นนี้ต้นนี้แบบไร้หนามนะคะ ไร้หนาม ต้นนี้อยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะโป๊ยเซียนไร้หนาม สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง เราให้กระถางกระถางกลมไปนะคะ กระถางกลม แบบนี้นะคะ กระถางนี้ไป เพราะว่าอันนี้แม่ค้าเอามาตั้งโชว์หน้าร้านเฉยๆนะคะ กระถางนี้ กระถางนี้มาโชว์หน้าร้านเฉยๆนะคะ เอาส่งไปในกระถางกลมแบบนี้ค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งค่ะ มีจำนวนนะคะ มีจำนวนออเดอร์มาได้เลยนะคะสำหรับโป๊ยเซียนไร้หนามนะคะ เป็นไม้มงคลประดับบ้านนะคะ ประดับบ้าน แล้วก็ต้นนี้จะเป็น บอนค่ะ เป็นบอน น่าจะเป็นบอนของบอนสงขลาจังหวัดสงขลานะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะต้นนี้ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ แม่ค้าไม่แน่ใจจำไม่ได้เพราะว่า ชื่อลบไปแล้ว ชื่อที่จดเอาไว้เขียนเอาไว้อะลบไปแล้ว <laughs> บอนจังหวัดสงขลาคิดว่านะคะ กระถางใหญ่สวยนะคะต้นนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง แล้วก็อันนี้สวยมากนะคะ สวยมากๆเลยต้นนี้ ได้ฝนใบเด้งสุดๆเลย แล้วก็ สีมาชัดเจนสวยมากๆสำหรับเล็บครุฑนะคะ เล็บครุฑศรีลังกานะคะ เล็บครุฑศรีลังกา เล็บครุฑบ้านเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ แต่ว่าเป็นเขียวขาวนะคะ เป็นด่างขาว ศรีลังกาน้องจะเป็นด่างสีเหลืองแบบนี้นะคะ ฟังฟังเสียงเรา เงียบแล้วอ่ะเงียบก่อนเงียบก่อนนะขอขออนุญาตอัดคลิปให้ลูกค้าก่อนอย่าส่งเสียงดังเด้อ เล่นไปก่อนอย่าอย่าเถียงกันอย่าคุยกันเสียงดังนะต่อไปอันนี้เป็นศรีลังกานะคะเล็บครุฑศรีลังกา กระถางนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะไม้ในกระถางสิบนิ้วฟอร์มดีฟอร์มสวยนะคะฟอร์มดีฟอร์มสวยต้นใหญ่แข็งแรงนะคะเล็บครุฑศรีลังกาค่ะ ต่อไปต้นนี้ ต้นนี้ด่างสวยมากเลยนะคะด่างสวยมากๆเลย ต้นนี้ ชื่อว่ามุจรินค่ะ มุจรินนะคะมุจริน มุจรินต้นนี้อยู่ที่ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งนะคะด่างสวยออกเป็นเหลืองเหลืองสีทองนะคะแล้วก็ดอกจะเป็นสีชมพูนะคะมุจริน ชื่อก็ชื่อก็โอเคเพราะพริ้งดีนะคะสองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะคะมุจรินค่ะ สามร้อยห้าสิบรวมส่งเล็บครุฑศรีลังกาค่ะพวงทองสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ แล้วก็ อันนี้ เป็นเฟิร์นค่ะเฟิร์นใบผักกูด เฟิร์นใบผักกูดก็ไปปลูกในเอ่อในในในที่แบบว่าไม่ไม่แดดนะคะใต้ต้นไม้ใต้อะไรก็ได้เนาะใต้ต้นไม้ใครที่มีต้นไม้ใหญ่ในบ้านค่ะเอาเฟิร์นไปประดับนะคะประดับไว้เป็นแบบเขียวๆใบสวยๆนะคะ ลักษณะเหมือนใบผักกูดจริงๆด้วยนะคะเขาถึงเรียกว่าเฟิร์นใบผักกูดนะคะอย่าเผลอกินนะคะกินไม่ได้นะคะกินไม่ได้ต้นนี้ ต้นนี้ต้นสูงมากๆเลยนะคะค่าส่งนี่น่าจะแพงส่งก็บางทีขออนุญาตแบบพับๆห่อๆไปหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าค่าส่งนี่น่าจะถึงร้อยห้าสิบได้นะคะต้นนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะเฟิร์นใบผักกูดค่ะสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ต่อไปนะคะ ขอเป็น ขอเป็นเอ่ออะไรนะมันสำปะหลังด่างค่ะ มันสำปะหลังด่างนะคะต้นนี้ฟอร์มใหญ่มากเลยนะคะ ต้นใหญ่ฟอร์มใหญ่มาก สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเมื่อเช้าเห็นเอ่อเอ่อลูกค้าออเดอร์มามันสำปะหลังหนึ่งต้นเล็บครุฑ เล็บครุฑศรีลังกาหนึ่งต้นแล้วก็พวงทองหนึ่งต้นนะคะก็เดี๋ยวรอจัดส่งให้ลูกค้าสวยนะคะมันสำปะหลังด่างนะคะต้นออกเป็นสีชมพูเข้มๆแล้วก็ใบเป็นด่าง ด่างสีเหลืองๆแบบนี้นะคะสวยงามค่ะ ต่อไปค่ะขอปิดท้ายกันที่ เอ่อ กล้วยโนโนะหน่อย โนโนะนะคะ จริงๆต้นนี้ด่างสวย แต่ว่า ได้ได้ฝนเยอะไปหน่อยค่ะ ได้ฝนเยอะสีสีเขียวก็มามาเยอะไปหน่อย จริงๆต้นนี้ด่างสีสวยเข้มสวยจัดมากเลยนะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่แข็งแรงนะคะ รากเยอะอยู่ค่ะ ต้นใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์ดี ต้นนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ความด่างยังมีอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเอ่อไม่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 ชุ่มน้ำมากนะคะ ไม่ชุ่มน้ำมากนี่ค่ะ ด่างยังมีเดี๋ยวสีก็จะมา เดี๋ยวจะกัดสีมา ไม่ชุ่มชุ่มน้ำมากน้องจะแบบว่า เอ่อสีเขาจะสวยกว่านี้นะนะคะ ด่างอยู่ค่ะ ด่างอยู่ เดี๋ยวเอาไปเทนแดดอีกนิดหนึ่งก็จะได้ด่างสวยๆแล้วล่ะค่ะ ต้นนี้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะสำหรับโนโนะต้นนี้ค่ะ แล้วก็ต้นนี้จะเล็กลงมาหน่อยนะคะ เล็กลงมาหน่อย ด่างสวยอยู่ค่ะ รอกัดสีอีกนิดหนึ่งเพราะว่าแม่ค้ามาไว้ในร่มเนาะในร่มมันก็เลยสีจะไม่ค่อยชัดเจน ต้นนี้อยู่ที่ราคาห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ โนโนะนะคะ กล้วยโนโนะห้าร้อยบาทรวมส่งเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นโชคเก้าชั้นสีเขียวนะคะ ติดด่างนิดๆนะคะ ติดฝักเยอะมากเลยต้นนี้ไม่แพงค่ะ ไม่แพงราคาสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ เอาไปเลย โอ้สามร้อยห้าสิบนี่น่าจะไม่ไหวอ่ะ มันใหญ่มากเลยนะคะ ค่าส่งคงจะไปถึงค่าส่งถึงกับสองร้อยกว่าแน่นอน ขอเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ ขออนุญาตในความผิดพลาดนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งค่ะ โชคเก้าชั้นเขียว โอเคนะคะ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ